โคคอป Cobweb ก๊อกก๊อกก๊อกเคาะเรียกผีมันชื่อนี้จริงนะ ผมไม่ได้เล่นมุกนะ หนังมันชื่องี้จริงเขาตั้งมาอย่างนี้จริงๆนะทุกคนนี่เดี๋ยวเปิด เดี๋ยวเปิดไอ้นี่ให้ดูนี่นะครับ แล้วก็เล่นโดยพี่ผู้หญิงคนนี้ ซึ่งก็คิดว่าหลายๆคนคุ้นหูคุ้นตาคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่นี่ คนนี้นะฮะนะหน้าตาคุ้นๆอยู่นะครับ ก็เล่นเป็นนางเอกของเรื่องนะครับ แล้วก็หนังเนี่ยจริงๆแล้วเข้าไปที่อเมริกาพร้อมๆกับพวกบาร์บี้อะไรพวกนี้นะครับ แล้วคำวิจารณ์ก็เดี๋ยวผม search ดิ ผมอยากรู้เหมือนกันคำวิจารณ์เรื่องนี้ดีหรือเปล่า เดี๋ยวดูไปพร้อมกันเลยจำไม่ได้เหมือนกัน แต่แต่ว่าในในในหมู่หมู่วงการอ่ะ มันมีการพูดถึงอยู่นะ โอ้ ก็ไม่ได้ดีมากนะลิซซี่เนี่ยลิซซี่แคปชั่นนะนะนะครับโค Cobweb นะครับ Horror Mystery Thriller นะ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์คนดู เจ็ดสิบสาม ก็อ่ะ ลองรู้แล้วกันว่าตัวอย่างจะเป็นยังไงบ้างสำหรับเรื่อง Cobweb นะจ๊ะหืมมีเสียงในกำแพงเหรอ หาเรื่องโอ้
It's okay. It's just a bad dream.
อืมอืมอืมโอ้โห แฟนตาซีมาก แฟนตาซีสุดๆ
No more nightmares tonight. Okay, champ?
โฮมแลนเดอร์นะฮะ
This is getting ridiculous.
อืม
This is an old house. There's bound to be bumps in life.
อืมโอ้มันแฟนตาซีมากเลยวะพอมัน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 เต็มไปด้วยอะไรหลายๆอย่างแล้วมันเต็มไปด้วยความแฟนตาซีเนี่ยผมว่ามันน่าสนใจ มันน่าสนใจมากๆเลย
Peter drew this? Yes. Is he all right? Peter has an overactive imagination.
อืม อืม
No more nightmares.
That's right.
อืม
You know, I wish I had someone I could talk to about the things that were happening in my house.
อืม อืมอืมโอ้ขนลุกอยู่นะ เมื่อกี้ขนลุกอยู่นะ เมื่อกี้ขนลุกแบบว่าฟืบอ่ะมันฟืบขึ้นมาอย่างนี้เลยนะ เมื่อกี้มันฟืบขึ้นมาเลยนะ คือเราแรกเราคิดว่ามันจะต้องมาเข้ามาข้างหลังหรือข้างเข้ามาข้างหน้าหรือว่าข้างกลางอันนี้มันฟืบมาข้างหลังโอ้โอ้ได้อยู่ อันนี้ได้อยู่เลย เมื่อกี้ฟืบเลยนะ
Peter, sometimes you have to make hard decisions
อืม
to protect your family.
What is that?
The banging.
อืม
You don't hear anything, do you?
อืม
You have beautiful imagination. It's going to get you into trouble one day.
อืม อืม สิงหาคมนะครับ ได้เลยนะ สำหรับผมนี่คือแบบว่า ได้เลยอ่ะ คือแบบว่า มันเป็น มันไม่ใช่แค่ว่าแบบมีผีแล้วแบบไม่มีใครเชื่อว่าเออมีผีมีจริงนู่นนั่นนี่ ไม่ใช่ คือ เหมือนว่ามีความลับอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ในบ้านหลังนี้ ครอบครัวนี้ จริงๆแล้วอาจจะมันเหมือนตัวอย่างมัน set up ว่าครอบครัวจะเป็นตัวร้ายใช่ไหม แต่ความจริงๆแล้วไม่แน่ว่าครอบครัวก็อาจจะเป็นคนที่แบบปกป้องไอ้ไอ้ไม่ให้ไอ้เนี้ยออกไป แล้วก็ไม่ให้ใครเข้ามายุ่ง มันเหมือนเป็น เป็นไปได้ว่าไอ้ตรงเนี้ยมันคือใยแมงมุมที่จะที่จะไม่ที่จะพยายามไม่ให้มันมีใครเข้ามา หรืออาจจะเป็นใยแมงมุมที่จะล่อคนเข้ามาโดยการที่ให้เด็กคนนี้ทำตัวแบบประหลาดประหลาดแล้วคุยกับใครไม่ได้แล้วก็ให้คนเข้ามาเพื่อแบบว่าโดนโดนฆ่าโดนหลอกลวงอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะเป็นแบบความลับของเด็กอาจจะเป็น ตระกูลนี้อาจจะเป็นพี่สาวของมันอะไรก็ตามแต่แบบเอ้ย มันได้ผมผมชอบความ ความที่ตัวหนังอ่ะมันมันใส่ความแฟนตาซีให้เราเห็นนะว่าเฮ้ยกูแฟนตาซีนะพอกูแฟนตาซีปุ๊บอะมันมันเกิดอะไรก็ได้แล้วมันไม่ต้องแบบมีความสมจริงจะมีผีคือกูมีผีกูให้มึงเห็นผีว่าผีมีอยู่จริงในเรื่องแต่ว่ามึงจะทำอะไรต่อไปหลังจากที่มึงรู้ว่ามันมีผีอยู่จริงๆแล้วนั่นแหละคือคือคือสิ่งที่สนุกกว่าสิ่งที่ดีกว่าโอเคสำหรับตัวอย่างอันนี้ผมให้ สี่จุดห้า เต็มห้าเลยคือแบบโอ้น่าดูมากอาจจะหัดจุดห้าไปนิดนึงตรงที่ว่ามันยังรู้สึกว่ายังมีความแบบตุ้งแช่ติดอยู่นิดนึงแต่ถ้ามันทำให้สยองแบบแบบที่ไม่ตุ้งแช่ได้แบบว่าขนลุกเกลียวโดยที่ไม่ต้องตุ้งแช่ได้เอออันนั้นอาจจะเป็นห้าเต็มห้าได้นะครับชอบมากชอบมากแชท ชอบกันไหมครับแชทหรือว่ารู้สึกเฉยๆยังไงบอกกันมาได้นะฮะอ่ะเดี๋ยวผม